ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
เกรซรู้สึกว่าชีวิตเราอะค่ะ เจออุบัติเหตุซึ่งหน้าบ่อยมาก แล้วเกรซก็เห็นมอไซค์แล้วก็มองมอไซค์ก็มุดเข้าไปเลย พอหลับตาปั๊บได้ยินเสียงเหมือนแตงโมแตกอะค่ะ เปาะ ก็มีอยู่เคสหนึ่งผู้บาดเจ็บผู้ชายถูกทำร้ายเลือดอาบทั้งตัวศีรษะมีแผลเปิด มีไขสมองสีขาวๆไหลออกมาตาถลนเป็นแรคคูน
นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency Hilux Revo GR Sport คุณผู้ชมครับ 4 ทุ่ม 40 นาทีแบบนี้ทุกคืนวันเสาร์นะครับ พบกันอีกแล้วกับเรื่องจริง Night Life ทางช่อง 7 HD ครับ จะบอกว่าคืนนี้ขออนุญาตแปลงทั้งหมดของรายการของเราเน่ะเป็นสีชมพูหน่อย เพราะแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นถึงนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยเลย คือนอกจากเธอเนี่ยจะสวยทั้งภายนอกแล้ว เธอยังสวยภายในอีกด้วย เธอเป็นจิตอาสาครับ และจะบอกว่าประสบการณ์ในการเป็นจิตอาสาของเธอเนี่ยมีทั้งลุยทั้งโหด และที่สำคัญดึกๆแบบนี้มีหลอนด้วย พบกับเธอเลยดีกว่าครับ น้องเกรซ พัชร์สิตาครับ เกรซสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวยแบบนี้เป็นจิตอาสาจริงเหรอ
จริงค่ะ
ทำบ่อยขนาดไหน
ก็เรียกได้ว่าถ้ามีเวลาว่างก็ไปดีกว่าค่ะใช่
จริงเหรอเอาอย่างนี้ผมมั่นใจว่าคุณผู้ชมของเราเนี่ยอยากจะรู้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของน้องเกรซแล้วเชิญนั่งคุยกันก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าขอบคุณเกรซมากที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะ
ค่ะ
ดึกๆวันเสาร์แบบนี้ ได้ข่าวว่าตอนนี้คือถ่ายละครแทบทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเลยค่ะ 7 วัน
ในช่วงโควิดแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ คือมันอัดอั้นจากสถานการณ์โควิดตอนนั้นที่มันเคอร์ฟิวด้วย แล้วล็อกดาวน์ด้วย เราก็ไม่ได้ทำงานเลย
เราจะไม่คุยในเรื่องของการเป็นนักแสดงของน้องเกรซครับ แต่เราจะคุยถึงเรื่องของการเป็นจิตอาสา ที่เขาบอกว่าเกรซเนี่ยมีเรื่องเล่าให้พี่และคนดูของเราทั้งอึ้ง
ค่ะ
แล้วก็ทึ่งและให้แง่คิดด้วย เดี๋ยวก่อนถามก่อนนะ เราเป็นจิตอาสาเมื่อไหร่
ประมาณแบบ4 ปี 4 ปีกว่าได้เลยค่ะ
อ๋อคือ 4ปี 4 ปีให้หลังมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือก่อนหน้าโควิด2 ปีถูกต้องป่ะ
ถูกค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าคนที่เป็นจิตอาสาได้ที่พี่รู้จักส่วนใหญ่เลยอะตอนเป็นเด็กเขาต้องเฮลหน่อยนึงเกรซตอนเด็กเฮลไหมหรือเรียบร้อย
เฮลค่ะ ชอบเล่นกับเพื่อนผู้ชายมากกว่าเล่นกับเพื่อนผู้หญิง
เคยต่อยผู้ชายป่ะ
ไม่ต่อย ข่วน
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเขากลัวไหมหรือเขาทำอะไรกับ
ไว้เล็บ เขาก็วิ่งมาฟ้องแม่ ตอนเด็กๆอะจำได้แบบว่าตอนเลิกเรียนแล้วคุณแม่มารับที่โรงเรียนเราก็ต้องแบบว่า
เออ
ต้องให้เวลาลูกไปเล่นกันนิดนึงแล้วแม่เขาก็จะเป็นแบบสังคมของแม่เขาก็นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเล่นกับเพื่อนสักพักหนึ่งเพื่อนมาแล้วเลือดไหลเต็มแขนเลย
อืม อืม ด้วยเล็บเรา
เกดหยิกเกดหยิกหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมครับเขาเรียกว่าบุคลิกลุยห้าวไม่กลัวเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มเล็กๆของการเป็นจิตอาสาของเธอด้วยนะครับแต่อีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่สำคัญเนี่ยคือการต้องบังเอิญไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาอย่างไม่น่าเชื่อเกิดอะไรขึ้น
เกรซรู้สึกว่าชีวิตเราอะค่ะเจออุบัติเหตุซึ่งหน้าบ่อยมากช่วงที่แบบใช้ชีวิตมหาวิทยาลัยค่ะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เจออุบัติเหตุบ่อยมากที่สุด
อืม เห็นอะไรบ้างเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อย
ก็นั่งกินส้มตำอยู่ กับเพื่อนนี่แหละ แล้วก็ได้ยินเสียงแบบโครมแบบดังมาก
อืม
แล้วก็ภาพที่เห็นก็คือแบบหน้าร้านกระจัดกระจายเลยอะ
หน้าร้านส้มตำ
ใช่คือมอเตอร์ไซค์ชนคนข้ามถนนผู้หญิง2คน
อ๋อ
กระเด็นเลยอะค่ะคือตอนนั้นเหมือนแค่แบบคืออยากเห็นน่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ออกไปดูปรากฏว่าแบบโอ้โฮเขาแบบมีแผลที่ขาเต็มเลยแบบเลือดออกเราก็ทุกคนได้แต่มุงดูอะค่ะ
เออ อืม แต่ไม่ช่วย
ใช่แต่ไม่มีใครทำอะไรเป็นเกรซมองว่าเขาไม่ได้ไม่อยากช่วยนะเขาอยากช่วยแต่เขาทำไม่เป็น
อืม
เกรซก็เลยแบบห้ามเลือดก่อนเลยเลือดไหล
ทำเป็นไหม
ไม่เป็น
อ้าว
ไม่เป็นไม่ได้แบบไม่ได้เรียนอะไรมาเลยค่ะตอนนั้นแค่เข้าใจว่าต้องห้ามเลือด ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ก็ไปขอผ้าจากร้านที่ขายส้มตำอะค่ะ
<chuckles>
<chuckles> ผ้าอะไรก็ไม่รู้อะเออแบบเหมือนเขาห้อยคออยู่อะไรอย่างเงี้ยขอมาก่อน
ขอแม่ค้าเขาเลย อืม
สะอาดไม่สะอาดไม่รู้ไม่มีความรู้จริงๆค่ะก็เอาไปกดห้ามเลือดไว้
อืม
จนกระทั่งพอกู้ภัยเขามาถึงเราก็โดนว่า ว่าแบบมันไม่ได้นะคือรู้ได้ยังไงว่าผ้าเขาสะอาดหรือไม่สะอาดแล้วถ้าเขาติดเชื้อรับผิดชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮตอนนั้นแบบ
อืม
ทั้งหน้าเสียทั้งใจเสียเลยแบบโอ้โฮก็อยากช่วยอะทำไมต้องว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอ้โฮเราแบบเต็มที่มากเลยนะกระโปรงก็สั้นลงไปคุกเข่าไปกดห้ามเลือดแบบโอ้โฮทำแบบสารพัดเลยอะ
แล้ววันนั้นท้อไหม
ท้อแต่ไม่หยุดเลยค่ะ
เอ้าคือการโดนว่าวันนั้นไม่ได้ทำให้เราอยากจะเลิกช่วยเหลือคนเหรอ
ไม่เลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหลังจากนั้นก็เจอเหตุการณ์อีก
อย่างเงี้ยเขาบอกว่ายังมีเหตุการณ์รถเทรลเลอร์
ใช่ค่ะอันเนี้ยต่อหน้าต่อตาเกรซจำได้แยกกรมศุลกากรเลย
เกิดอะไรขึ้น
ก็คือมันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้เห็น แต่ว่าเคยได้ยิ
อืม
นมากอุบัติเหตุกับรถเทรลเลอร์นี่เป็นอะไรที่แบบมันคอขาดบาดตาย แล้วตอนนั้นรถเราจอดอยู่คันแรกของไฟแดง เราก็เห็นรถเทรลเลอร์วิ่งไป แล้วเกรซก็มองไฟ ฝั่งเทรลเลอร์ไฟเขียว มอไซค์เขาลักษณะชอบตัด
อืม
แล้วเกรซก็เห็นมอไซค์แล้วก็มอง แล้วก็ มอไซค์ก็มุดเข้าไปเลย แล้วเกรซก็หลับตา แล้วก็สักพักพอหลับตาปั๊บได้ยินเสียงเหมือนแตงโมแตกอะค่ะ
อืม
ป๊อก ลืมตามาอีกทีเละ อยู่ตรงหน้าเลยเกรซแบบอยู่อย่างนี้เลยไปไหนดีวะ
เดี๋ยวนะอธิบายคุณผู้ชมทางบ้านฟังก่อนคือรถเทรลเลอร์มาเขาได้ไฟเขียวแต่อีมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ดันผ่าไฟแดงละคิดว่ารอด
ไปไหนดีวะ ใช่ จังหวะที่ฝั่งเทรลเลอร์มันเพิ่งเขียวพอดี
ก็กะว่าตัดหน้าออกปรากฏว่าตัดไม่ทันเหยียบเลยเสียง
ถูก ไม่ทัน เหยียบเลยค่ะ
แตงโมระเบิดนี่คือเสียง
ศีรษะ
เหรอ เละเลยเหรอ
เละเลยค่ะลืมตาขึ้นมาแบบ เปาะปั๊บลืมตาแบบโอ้โหเกรซสั่นเลยอะเกรซแบบทำอะไรไม่ถูกเลยอะแล้วก็เห็นร่างเขาแบบอย่างเงี้ย
เออ
คืองงกันเลยอะตอนนั้นคือแบบช็อกค่ะช็อก
คือทุกคนช็อกกันหมดเลยเหรอ เอาแล้วเราทำไงวันนั้นคือเราก็ขับออกแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะแต่กว่าจะแบบว่าตั้งสติได้คือแบบ อยู่อย่างเงี้ย คือกลัวมาก
แสดงว่าเด็กจนโตเป็นคนกลัวเลือดไหม
กลัวนะคะกลัว
เอาแล้ว ถ้ากลัวเลือดเห็นผู้หญิงถูกมอเตอร์ไซค์ชนหน้าร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงยังวิ่งเข้าไปหาได้อะ
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสัญชาตญาณหรือมันแบบ
อืม
มันใจอ่ะมันใจเราอยากช่วยจริงๆณตอนนั้นด้วยความที่แบบคำว่าอยากช่วยอ่ะมันมีมากกว่าความกลัวค่ะพี่พีเค
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เราตัดสินใจแบบลงมือที่จะทำ
คุณผู้ชมหลายอุบัติเหตุเนี่ยที่จะถือว่าเป็นจุดหักเหทำให้น้องสาวเนี่ยอยากทำงานด้านจิตอาสาแต่จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วของการได้สวมเครื่องแบบจิตอาสาครั้งแรกเลยอ่ะคือตอนไหน
คือช่วงงานพระราชพิธีของในหลวงรัชกาลที่ 9
อ๋อของในหลวงร.9
ใช่ค่ะอันนี้ต้องขอบคุณพี่อู๊ดเป็นต่อค่ะเกรซเริ่มก้าวเท้าเข้ามาในวงการจิตอาสาพอพี่อู๊ดเป็นต่อ
ทำไมอ่ะ อืม
ตอนนั้นเหมือนนั่งคุยกันนี่แหละแล้วก็พี่อู๊ดแกก็รับโทรศัพท์ แล้วมันอยู่ใกล้กันแค่นี้หูเราก็ได้ยินไม่คือเราไม่ได้แบบแอบฟังนะแต่มันได้ยินอะไรเงี้ยเขาคุยโทรศัพท์ว่าแบบเขาจะไปงานนี้ไปจัดแถวไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราพอเราได้ยินเราก็แบบพอเขาวางสายว่าพี่อู๊ดแกอยากไปอ่ะ
อืม เหรอก็
ใช่
คืออยากไปโดยที่ไม่มีใครชวน
ไม่มีค่ะขอไปเอง
ไปแล้วเป็นไง
ไปก็ชอบรู้สึกแบบเดินเดินทั้งวันเดินทั้งสนามหลวงเลยอะค่ะ
อืม
คือชอบมากเลยอะแบบงานอะไรแบบเนี้ย
แล้วจากวันนั้นก็เลยรู้เลยว่าเราจากนี้ไปเราอยากเป็นจิตอาสา
ก็หลังจากวันนั้นก็คือมาทุกวันเลยอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แบบบางที7 โมงเช้ากลับบ้านตี 3ตี 4อะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าน้องสาวเราเนี่ยคือจะบอกว่า ใจรักแล้วเนี่ย ก็ยังตัดสินใจที่ไปเข้าอบรมกับมูลนิธิป่อเต็กตึงกับหลักสูตร EMR เล่าให้ทางบ้านฟังซิ
ค่ะ
EMR มันคืออะไรเขาสอนอะไรเราบ้าง
คือเวลามีเหตุอะไรเราจะเป็นกลุ่มแรกที่ไปถึงแต่ณที่นี้คือคุณจะต้องเป็นอาสาสมัคร
อืม
เพราะว่ามันจะต้องเข้ารับการอบรม EMR เนี่ยมันก็เป็นเหมือนหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะพี่พีเคใช่
อ๋อ
เรียนรู้การทำ CPR เรียนรู้การใช้เครื่อง AED
เจ้าตัวนี้เขาใช้กับเคสประเภทไหนอะ
ใช้กับผู้ป่วยหมดสติไม่หายใจ คือ AED มันเป็นแบบเครื่องที่มันแปลผลอัตโนมัติ แปะไปแล้วมันแปลผลจากคลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วยให้อัตโนมัติเลย เราแค่ปั๊มไปค่ะ แล้วก็รอให้เครื่องนี้ประมวลผลว่าให้กดช็อตหรือไม่กดช็อต
อ๋อเข้าใจแล้วแต่หน้าที่ปั๊มคือเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
1 2 3 4 มันต้องเท่าไหร่นะถึง 10ป่ะ
นับไปใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วถ้าจะให้มีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือประมาณ 100 ถึง 120 ครั้ง
อ๋อเหรอ
ต่อ 1 นาที
นี่ก็คือการเรียน
ค่ะ
หลักสูตร EMR
ใช
ซึ่งย่อมาจาก
่
Emergency Medical Responder เกรซบอกว่ายังมีเรื่องเล่าจากการเรียน EMR มาด้วยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ค่ะ ตอนนั้นหนูร้อนวิชามาก คือเพิ่งเรียนคอร์สเนี้ยจบ แล้วก็เข้ามาเป็นอาสาของมูลนิธิปอเต็กตึงแบบเต็มตัว มีชุดยูนิฟอร์มใส่อะไรแบบนี้โหรู้สึกแบบโหเท่มากเลยฉันตอนนั้นอะไรเงี้ย ก็ถ่ายละครค่ะพี่พีเค ถ่ายละครแล้วกำลังจะกลับบ้าน เลิกเร็วค่ะ ประมาณแบบเที่ยงเอง แล้วก็ผ่านหน้าเมกะบางนาค่ะ มันจะมีเกือกม้ายูเทิร์น
ใช่
เกจะกลับบ้านเกจะขึ้นเกือกม้ายูเทิร์นนั้น ปรากฏว่ามันมีอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนกันในเลนใน ซึ่งเขาจำกัดซีซีของมอเตอร์ไซค์ไว้แล้วว่าเท่าไหร่เข้ามาวิ่งเลนในได้ ปรากฏว่าตรงทางแยกที่เราจะออกเพื่อขึ้นเกือกม้ายูเทิร์นเนี่ย
ครับ
มันก็มีอุบัติเหตุ แล้วเราไม่เห็นตอนเขาชน แต่เราเห็นตอนเขากำลังจะลุกขึ้นพอดี แล้วก็ มันก็ใช้เวลาเนาะกว่าจะถึงทางเกือกม้าเกดก็มองแล้วแหละว่ามันสดๆร้อนๆเลยอะแล้วมันยังไม่มีใครช่วยเลย แล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราพร้อมมากเลย เกดพกถุงมือในรถด้วย พกกระเป๋ายาในรถอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ตัดสินใจแบบกระพริบไฟตรงทางขึ้นชิดๆหน่อย แล้วก็ลงไปช่วย ปรากฏว่า2คนอุบัติเหตุเนี่ย3คนมอเตอร์ไซค์2คัน2คนที่เขาดูหนุ่มหน่อยอ่ะเขาไม่เป็นอะไรมาก แต่ว่าคุณลุงคนนี้คือปลุกไม่ตื่นเลยอะค่ะ แล้วก็มีบาดแผลเป็นแผลเปิดเห็นกระดูกหลายที่เลย ตอนนั้นก็ไม่ได้มีความรู้ว่าการที่มาทำอะไรแบบนี้นอกเครื่องแบบอะผิดไหม เพราะเราเป็นอาสาแล้วไง เราเป็นอาสาของมูลนิธิเขาแล้ว เราก็โอ้โหต้องใช้ทุกก้าวแบบมีสตินิดนึง เราก็กลัวแบบดราม่ากลัวอะไร เพราะว่าตอนนั้นใส่ชุดแบบ
คือเพิ่งไปงานมาว่างั้นเถอะ
ใช่แบบไม่พร้อมเลยอะค่ะ แต่ว่า เกดมองว่าสาเหตุหลักๆที่แบบทำให้คุณลุงปลุกไม่ตื่นไปเลย แล้วก็มีเสียงหายใจแบบสไตล์ดอกคือแบบเหมือนอะไรอุดกั้นทางเดินหายใจอะค่ะทำให้เขาหายใจได้ไม่สะดวกอะคือคุณลุงอะใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบอะค่ะ มันทำให้ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนมากกว่าหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
บอกทางบ้านหน่อยสมมุติตอนนี้เลยเพราะตอนนี้เกรซถือว่าเป็นจิตอาสาเต็มตัวแล้ว
ค่ะ
บอกทางบ้านตรงนี้หน่อยว่าสมมุติพรุ่งนี้ขับรถไปทำงานเจอคนล้มบาดเจ็บอยู่เราฐานะประชาชนต้องทำยังไง
โทร1669ค่ะ
แค่นั้น
แค่นั้นเลยค่ะ
ห้ามลงไปแตะ
ถูกค่ะ คือ หนึ่งคือถ้าเลือดออกมันในเรื่องของการติดเชื้อด้วยมันเรื่องใหญ่ มีสิทธิ์ตัดแขนตัดขาทิ้งได้เลยนะคะ ถ้าเกิดติดเชื้อในกระแสเลือดขึ้นมา กับอย่างที่สองเราไม่รู้ว่าเขาเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น กระดูกต้นคอเขาอาจจะได้รับการบาดเจ็บ เราไปขยับไปพลิกเขาเรียบร้อยคอหักตาย
แต่สุดท้ายแล้วคือเข้าใจเลยนะ คนที่ไปช่วยทำด้วยความสงสาร
ถูกต้องค่ะ
ทุกคนมีความ
ทุกคนอยากให้รอดชีวิต
ส่วนอย่าใช้ทุกคน ส่วนใหญ่มีความสงสาร
ใช่
แต่มันมีวิธีในการทำที่ถูกต้องกว่าที่เรารู้ เพราะฉะนั้นปล่อยให้เบอร์
ใช่ค่ะ 1669 เท่านั้น
1669 จดไว้เลยนะครับผู้ชมครับหลายคนจะบอกว่าประสบอุบัติเหตุแต่ก็รอดมาหนึ่งสาเหตุนั้นน่ะเพราะว่าเรามีน้องสาวของเราน้องเกรซของเราตรงนี้เพื่อที่จะกู้ชีวิตหรือว่าช่วยเหลือพวกเขาหรือเปล่าพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาเจาะลึกกันกับเขาบอกว่าเหตุการณ์ระทึก แล้วก็หลอนด้วยสักครู่เดียวครับที่เรื่องจริง Night Life ครับ
ไม่ได้ลบหลู่นะคะ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณ มันเป็นความรู้สึกอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกของเรา ให้เราแบบตั้งจิตภาวนา อาจารย์อาจจะมาขอบคุณก็ได้ ก็มีอยู่เคสหนึ่ง ผู้บาดเจ็บผู้ชายถูกทำร้าย เลือดอาบทั้งตัวศีรษะมีแผลเปิด มีไขสมองสีขาวๆไหลออกมาตาถลนเป็นแรคคูน
เรื่องจริง Night Life